สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูดนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผมก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบห้านะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งกับศูนย์นะครับผมสำหรับหนึ่งไม่มานะครับผม ก็มาเฉพาะศูนย์นะครับผม สำหรับศูนย์นะครับผมสายวิ่งสายรูดเข้าศูนย์เก้าในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็สามศูนย์ในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็มาสองศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สองแอดมินเน้นให้อยู่ที่ศูนย์สองนะครับผม แล้วก็แปดศูนย์ ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบหกนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม จะให้เด่นอยู่ที่เจ็ด กับหนึ่งนะครับผม สำหรับเจ็ดนะครับผม เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดแปดนะครับผม สำหรับหนึ่งนะครับผม หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งแปดนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็เจ็ดเจ็ดนะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม แปดเจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ด สามหนึ่งสอง แล้วก็สามหนึ่งเจ็ดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ